เดี๋ยวผมแถมนี่ให้เลยครับ ขัดเคลือบแก้วเต็มระบบรถของท่านนะจะสีใสกิ๊กริ้วรอยจะไม่มีเลยครับผม ถ้าหาอยู่นะ ผมแนะนำคันนี้เลยครับผม
Premium Beat dot com. Premium Beat dot com.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับปิ้นโปรรถบ้านรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดปิ้นคอนเฟิร์มครับแน่นอนครับผมกลับมาเจอผมก็ต้องมาพร้อมการรีวิวรถสวยๆคุณภาพดีและราคาต้องดีด้วยครับผมวันนี้นะฮะผมมีเจ้า Isuzu D-Max รถหนึ่งปีมารีวิวให้ดูครับรถเพิ่งเข้าใหม่เลยฮะแต่ก่อนจะไปดูรถนะครับฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด subscribe กดสั่นกระดิ่งนะฝากกดนิดนึงครับผมเป็นกำลังใจให้ผมและจะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านเราครับผมไปเรามาดูรถกันเลยครับนี่ครับผมเจ้า Isuzu D-Max Hilander ครับสี่ประตู หนึ่งจุดเก้า ฮะรถปี ยี่สิบ ครับเลขไมล์ใช้งานมาเพียง หมื่น กว่าโลครับ หมื่น ปลายๆฮะยังไม่ถึง สองหมื่น โลอ่าด้านหน้านี่ฮะ Isuzu D-Max ตัวใหม่ดีไซน์ออกมาได้สวยมากฮะ โฉบเฉี่ยวเริ่มจากไฟหน้าก่อนเลยครับโปรเจคเตอร์มาพร้อม Daytime Running Light เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับผมและเขาจับไฟเลี้ยวลงมาอยู่ด้านข้าง และไฟตัดหมอกอยู่ด้านล่างเป็นสองชั้นดูสปอร์ตและดุมากๆครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมสองชั้นนะฮะสองชิ้นเลยดีกว่าพลาสติกสีดำสวยจริงๆฮะ รอยมีรอยสะเก็ดหินบางๆ สองสาม จุดแค่นั้นครับผมรถมันใหม่มากๆนะฮะสภาพโคมไฟหน้าทั้งซ้ายและขวาสวยมากๆอ่า ด้านข้างของรถคันนี้ครับผมล้อแม็กฮะพี่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยแล้วฮะล้อลาย ที อี สามสิบเจ็ด นะฮะสีน้ำตาลไหมนะฮะขนาดขอบ ยี่สิบ รัดด้วยยาง สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะฮะโอ้โหและแอบมีฝาครอบคาลิเปอร์ซิ่งมาด้วยสวยมากๆเลย นี่ฮะโลโก้ Highlander อยู่ตรงนี้นะครับผมและนี่เดี๋ยวนี้นะฮะรถปัจจุบันนะไม่ว่าจะเป็นเก๋งหรือกระบะดู ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างเป็นแบบ แอล อี ดี หมดแล้วนะฮะดีไซน์มันได้เส้นสายได้สวยจริงๆนะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถแบบครึ่งๆนะฮะและตัดด้วยดำด้านนะฮะวัฒกาศกันฝน Dmax มีมาให้อุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์นะฮะ มือเปิดเป็นแบบโครเมียมอ่าเปิดเข้ามาปุ๊บโอ้โหนี่รถกระบะเลยเนี่ย ดูดีไซน์ของเขานะฮะอ่าบุหนังอะไรต่างๆครบครันนะฮะเบาะนะครับเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานครับผมนะปีกหนังไม่ล้มอยู่แล้วครับผมรถปีเดียวสภาพนี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะโครงสร้างต่างๆดูกันไปเลยนะฮะรอยน็อตต่างๆเดิมๆนะฮะ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานแน่นอนฮะรถแบบนี้ครับผมปีเดียวไม่ใช่รถอุบัติเหตุแล้วเอามาขายนะครับผมที่เจ้าของเก่าเปลี่ยนไซส์รถฮะให้มันใหญ่ขึ้นนะเป็นรถครอบครัวนะครับผม น็อตประตูไม่เคยถอดไม่เคยไขเช่นกันนะครับผม อ่า วันนี้เรารีวิวแบบง่ายๆนะฮะรถมันใหม่นะฮะดูนะครับอ่าแผงประตูทุกอย่างนะครับผมสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะดูเบาะหลังนะครับผมรอยนั่งนี่แทบไม่มีเลยนะฮะอ่า บันไดข้างก็มีมาให้เรียบร้อยแล้วจากโรงงานนะสภาพสวยสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับผมดูดีไซน์ของ Dmax ตัวนี้นะสิ่งที่ผมชอบนะอย่างที่หนึ่งนะดูกันชนหลังนะเขาใส่ใจนะฮะเป็นชิ้นเดียวกับกระบะเลยเห็นไหมมันดูดีนะเมื่อก่อนรถกระบะกันชนหลังก็จะยื่นๆออกมาเถอะทะใช่ไหมไฟท้ายฮะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับผมดูสองชั้นโอ้โหสวยจริงๆและความปลอดภัยที่เขาให้มานะฮะ กล้องมองหลังไม่ได้เถอะทะเลยฮะแอบซ่อนอยู่กับมือเปิดแบบโครเมียมนะฮะ เปิดกระบะขึ้นมาครับผมตะเข็บนะฮะเดิมๆนะฮะรถไม่ได้มีชนท้ายนะฮะทุกอย่างเดิมหมดนะฮะทั้งซ้ายและขวานะฮะไม่มีเข้าแน่นอนนะอ่าคันนี้นะฮะเป็นสีขาวมีริ้วรอยบ้างนะฮะรอยขนแมวรอยขีดข่วน บางๆนะฮะรถมือสองนะมันมีอยู่แล้วฮะแต่เดี๋ยวนะฮะสำหรับเจ้ารถคันนี้นะลูกค้าจองมาเดี๋ยวผมแถมนี้ให้เลยครับสำหรับลูกค้าช่องทาง YouTube นี้นะขัดเคลือบแก้วเต็มระบบรถของท่านนะจะสีใสกิ๊กริ้วรอยจะไม่มีเลยครับผมนะเหมือนรถป้ายแดงเลยสีจะเงาแวบเลยฮะล้อ ที อี สามสิบเจ็ด ทั้งสี่วงอยู่แล้วครับยางไซส์เดียวกันปีเดียวกันสัปดาห์เดียวกันครับผม คัสซีนะฮะสภาพของคัสซีสมบูรณ์นะฮะมีการพ่นกันสนิมมาแล้วเรียบร้อยนะฮะประตูหลังขวานะครับผมแผงประตูสวยทุกอย่างครับผมรอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำชนหนักมาแน่นอนครับ เฮ้ยดีนะดูนะเนี่ย รถกระบะปัจจุบันนะเมื่อก่อนมันไม่มีนะครับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกแบบว่าให้ช่วยคนขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาใส่ใจมากเลยผมว่าเขาดีไซน์มาแบบเฮ้ยแอบเห็น แอร์ด้านหลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีช่อง ช่องชาร์จแบตอีกต่างหากนะฮะอ่าเป็นไงโอ้โห ครบครันเลยทีเดียวนะฮะสติกเกอร์จุดต่างๆทุกอย่างอยู่ครบนะฮะน็อตประตูไม่ไขไม่ถอดนะฮะ รอยเม็ดอาร์คกลมเรียงสวยเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ดูภายในห้องเครื่องก่อนความใหม่ เราไม่ต้องดูหรอกรถคันนี้ชนนะมาดูความใหม่กันดีกว่าวันนี้เราโชว์ความใหม่ อ่า เปิดขึ้นมาปุ๊บ เฮ้ย ดูนะครับมันใหม่มากๆนะฮะอ่าพลาสติกทุกอย่างนี่แบบโอ้ผมกล้าพูดเลยรถคันนี้นะน้องๆรถป้ายแดงเลยฮะสภาพนี่แบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลยตัด ห้าเปอร์เซ็นต์ คือด้วยความเป็นรถมือสองมีการใช้งานแค่นั้นพอ หัวน็อตต่างๆไม่เคยถอดไม่เคยไขนะครับผมแก้มซ้ายและแก้มขวาเดิมๆจากโรงงาน marking สี คิว ซี อยู่ครบทุกจุดนะฮะอยู่ตำแหน่งเดิมทุกจุดนะครับผมอ่า เป็นไงไปดูภายในดิมี option อะไรมาบ้างนะครับไป เข้ามาที่ภายในครับผม โอ้ นี่ภายในรถกระบะแล้วเนี่ย เกียร์อัตโนมัติดีไซน์ออกมาดูเขาหัวเกียร์นะครับผมไม่ได้แบบ มันเหมือนรถเก๋งไปแล้วอะ เริ่มจากจุดแรกเลยฮะผมเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยผมเห็นสิ่งที่ผมประทับใจมากๆฮะ ทุกคนดูนะครับผมการดีไซน์ของเขาเอาไฟฉุกเฉินมาซ่อนไว้ตรงนี้มัน ดูเป็นระเบียบดูดีมากๆนะครับและผมว่ามันใช้งานง่ายมากนะอ่าอันนี้ช่องใส่ของใส่อะไรต่างๆนะฮะหน้าจอทัชสกรีนมาให้จากโรงงานเรียบร้อยฮะวิทยุ ยู เอส บี Bluetooth iPod เป็นอุปกรณ์มาตรฐานแล้วในรถปัจจุบันนะฮะ ปุ่มปรับอุณหภูมิอยู่ตรงนี้ครับผมนะอ่าอยู่ตรงนี้ครับนะเป็นแบบมือหมุนใช้งานง่ายสะดวกสบายพวงมาลัยเป็นแบบสามก้านมาพร้อม Airbag นะฮะนี่นะฮะ มัลติฟังก์ชันเกี่ยวกับวิทยุต่างๆนะฮะเกี่ยวกับ cruise control อยู่ฝั่งนี้ครับผม โอ้โห ผมนะรู้สึกได้เลยนะฮะว่ารถคันนี้นะ มันใหม่แบบใหม่แบบไม่รู้จะพูดอะไรว่าใหม่อะครับผมและดูการดีไซน์ของเขานะฮะวัสดุต่างๆที่เขาให้มานะผิวสัมผัสด้านบนฮะเป็นฟองน้ำอัดและมีหนังอยู่ด้านบนนะผิวสัมผัสมันนุ่มมากๆเบาะทั้งซ้ายและขวาและด้านหลังนะครับทุกอย่างมันใหม่หมดนะครับผม อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีครบอุปกรณ์ด้านความปลอดภัยก็มีครบไม่ว่าจะเป็นป้องกันการลื่นไถลไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือการออกตัวทางลาดชันต่างๆนะฮะกระจกมองข้างซ้ายขวาปรับไฟฟ้าอยู่แล้วนะฮะพับไฟฟ้าด้วยเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเจ้า Isuzu D-Max คันนี้ครับผมปี ยี่สิบ สีขาวใช้งานมา หนึ่งหมื่น ปลายๆนะฮะสภาพใหม่มากๆฮะ ถ้าหาอยู่นะสนใจเจ้า Dmax หนึ่งจุดเก้า Highlander สี่ประตูอยู่นะผมแนะนำคันนี้เลยครับผมรถคันนี้นะฮะใหม่มากๆฮะหากสนใจติดต่อเข้ามาเลยตามช่องทางที่ผมให้ไว้ไม่ว่าจะเป็น Line at YouTube Fanpage หรือใจร้อนก็โทรมาฮะอยากได้คลิปเพิ่มมุมไหนซอกไหนแจ้งผมมาฮะเดี๋ยวผมยินดีถ่ายคลิปเพิ่มเติมให้ฮะ รีบติดต่อเข้ามาถ้าหากซื้อสดก็โอนเงินมาแล้วเดี๋ยวส่งรถให้ถึงที่บ้านซื้อจัดไฟแนนซ์ ก็ง่ายฮะยุคปัจจุบันนะซื้อขายรถแบบออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซื้อจัดไฟแนนซ์ไม่ต้องมาก็ได้ครับผมเตรียมเอกสารให้พร้อมนะผมส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์นะไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์น้อยผ่อนนานดอกเบี้ยถูกมีให้เลือกหมดนะครับผมนะผลไฟแนนซ์อนุมัติภายในสามสิบนาทีส่งรถฟรีหน้าบ้านเช่นกันนะฮะอ่าเป็นไงง่ายๆฮะยุคปัจจุบันคลิปรีวิวของผมวันนี้ฮะเราดูด้านหน้าไม่มีชนด้านท้ายไม่มีชนตะเข็บข้างฮะรอยเม็ดอาร์ครับประตูครับไม่มีไขไม่มีถอดครับสีเดิมทุกชิ้นนะฮะแม็กใหม่ยางใหม่ซื้อไปใช้งานถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะของมันแค่นั้นเองครับนะไม่ต้องกังวลเลยรีบติดต่อเข้ามาครับผมสำหรับวันนี้นะฮะผมขอรีวิวสั้นๆนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ